สวัสดีครับ นี่คือรายการ The Practical Zoomtopia Podcast ผม ดอกเตอร์รพีรัตน์ ธัญวัฒน์พรกุล จะพาพวกเรามาดำดิ่งกับเรื่องราวของบุคคลที่น่าสนใจ เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ของเขา ชีวิตของผู้คนนะครับ และแน่นอนเราก็จะได้บทเรียนไว้ใช้ไว้แก้ไขในชีวิตของเราด้วยเช่นกันนะครับ ความผิดพลาด ความล้มเหลวที่มีค่าเราจะได้ไม่ผิดพลาดซ้ำ
The Practical Zoomtopia Podcast, the people stories for your life.
ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ พี่เล็กก็ยังอยู่กับเรา สวัสดีครับพี่เล็กครับ
สวัสดีค่ะ
ผมอยากรู้ ผมว่าทุกคนก็คง คงต้องเจออะ แล้วทุกคนก็คงมีปัญหาเหมือนกับพวกเราในอดีตเหมือนกัน เวลาเราเป็นหัวหน้าเนี่ย แล้วเรามีลูกน้องอะ โอ้โฮ มันเคยมีคำเปรียบเปรยอะพี่ จำนวนความปวดหัวของหัวหน้าเนี่ย ก็คือนับหัวลูกน้องได้เลย พี่ พี่ พี่มีปัญหากับลูกน้องเยอะไหม?
ถามว่ามีปัญหาลูกน้องเยอะไหม ไม่เยอะหรอก เพราะว่าบอกแล้วไงว่าพี่อะไม่ใช่เป็นคนที่
ผม
ที่ดุ หรือว่าอะไรทั้งหลายแหละ เพราะเราเคยไง เราเคยเป็นลูกน้อง เราไม่ชอบหัวหน้าดุ อย่างเงี้ยเราก็เลยเป็นหัวหน้าที่ดูค่อนข้างที่จะใจดี
อืม
แต่ใจดีเกินไปไม่ดีนะ
พี่ใจดีเนี่ย มาใจดีตอนไหน เอาตอนแรก ๆ เลยอะ ผมอยากรู้เหมือนกันตอนพี่เป็นหัวหน้าครั้งแรก ๆ อย่างเงี้ย พี่เป็นอย่างงี้เปล่า?
เป็นอย่างงี้แหละ นี่คือเพราะว่าเราบอกแล้วไงว่าเราได้นิสัยมาจากความเป็นพยาบาล ความเป็นพยาบาลแล้วเป็นพยาบาลเด็ก
อืม
เราก็เลยใจเย็น แล้วก็จะค่อนข้างที่จะใจดีเนาะ
อืม
กับ กับ กับน้อง แล้วอย่างตอนเราเคยเจอหัวหน้าดุด้วยไง เราก็เลยไม่อยากที่จะดุ เราก็เลยจะฟังเขามากกว่า แล้วก็ใช้เหตุและผลในการที่จะพูดคุยกับเขาเนาะ แล้วก็ถ้าถามว่ามีอะไรที่หนักใจไหม เพราะเราก็ทำงานมาก็หลายที่ มีลูกน้าก็เยอะ มีลูก เอ่อ โทษที มีลูกน้องก็เยอะ ลูกน้องต่างคนต่างก็นะ ร้อยแปดพันเก้า ต่างการเลี้ยงดู
ครับ
พอมาอยู่กับเราเนี่ย ก็มีอยู่คนหนึ่ง แต่คิดว่าหลาย ๆ คนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนน่าจะเจอเหมือนกัน แล้วก็อาจจะหลายคนน่าจะเจอ นั่นก็คือที่เรียกมนุษย์เงินเดือนจะเรียกว่าข้ามหัว ดอกเตอร์เคยเจอไหม?
อืม
อืม
ข้ามหัวหมายความว่า เขาพยายามข้ามหัวเราเหรอ bypass เราเหรอ?
ถูกต้อง ข้ามหัว
อ๋อ
เออ อันนี้มันเป็น มันเป็นอะไรที่คลาสสิกเนาะ
อืม
คิดว่าหลายคนน่าจะเจอเหมือนพี่ นั่นคือข้ามหัว เขาอาจจะคิดว่าการที่ไม่พูดกับเรา ไปพูดกับคนอื่น เวลามีปัญหากับเรา เอาเราไปพูดกับข้างบน
ครับ
คือข้างบนก็น่าจะแบบ เอ่อ เหมือนเคยได้ยินคำนี้ไหม ฟ้องก่อนชนะอะ
อ๋อ ใครเพชรทูลก่อนคนนั้นชนะใช่ไหม?
อ๋อ ประมาณนั้น อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ทีเนี้ยเขานึกว่าข้างบนจะช่วยเขาได้ เวลาเกิดอะไรขึ้น
อืม
เวลามีปัญหาหรือว่ามีอะไรเนี่ย ไม่ ไม่คุยกันดี ๆ ไม่ใช่ว่าดี ๆ นะ ไม่ ไม่บอกอะ ไม่คุยกันตรงๆ
ครับ
อืม
แล้วพี่รับมือยังไง?
แล้วก็วิ่งไปข้างบน บังเอิญ พี่ว่าพี่โชคดีในมุมหนึ่งที่ข้างบนเขาเข้าใจเรา เพราะว่าเขาด้วยความที่ เอ่อ พฤติกรรม หรือว่ากริยา หรือท่าทาง หรือภาพลักษณ์ที่เราเคยเป็นน่ะ เราไม่ใช่คนอย่างนั้นไง เพราะนั้นเขาก็
ครับ
อ่า ก็จะมาถามเราว่าเกิดอะไรขึ้น อืม ว่ามีอะไรไหม แล้วก็ฟังเรา อะไรประมาณนั้นเนาะ
อืม
อืม ทีนี้ถามว่า อืม การที่เวลาเราเจอ ถึงแม้ว่าจะไม่เจอเคสแบบนี้ อาจจะเจอเคสอื่น ๆ ก็ได้กับลูกน้อง เพราะบอกแล้วลูกน้องเราก็มีหลายอย่างเนาะ
ครับ
เอ่อ การที่เราจะอยู่กับลูกน้องได้เนี่ย อันนี้พี่ว่าคนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยสำคัญมากเลย ถ้าทำได้แต่ยอมรับว่าบางคนเนี่ยบอกว่า
อืม
"อุ๊ย มันยากอะ มันทำยาก เล่นมาทำฉันขนาดนี้แล้ว ฉันไม่มีทางที่จะทำแบบนี้ได้หรอก"
อา
นั่นคือคำว่าให้อภัย อันนี้
อืม
อือ ยอมรับนะว่าบางคนอาจจะมองว่ายาก แต่พี่เชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าคนที่ทำตัวไม่น่ารักอะ ลึก ๆ แล้วอะในอดีตเขาต้องมีปมอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าเราคิดแบบนี้ว่าเขามีปมเนี่ย
อืม
มันง่ายที่เราจะให้อภัยเขาได้ อืม
โอ้โฮ แต่เอาจริงมันก็ยากนะพี่ สมมุติว่าพี่เจอลูกน้อง อย่างเงี้ย สมมุตินะ ผมว่าไม่รู้พี่เคยเจอไหมนะ ผมว่าต้องมา ต้องมีบ้างอะ หักหลัง แทงข้างหลังเรา โกงเรา
มี
ให้ร้ายเรา
มี
อย่างเงี้ย โอ้โฮ พี่จะให้อภัยมันลงเหรอเนี่ย?
มันทำอะไรไม่ได้ไงดอกเตอร์ พูดไปก็เท่า คือแบบ คือจะไปวีนเหรอ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ แล้วมันจะได้อะไรกับการที่ไปวีนหรือไปด่าเขาอะ ยิ่งเราเป็น
อืม เป็นหัวหน้าไง
เป็นอยู่ในตำแหน่งอะ เออ เป็นหัวหน้าอยู่ในตำแหน่งแล้วไปหา เดี๋ยวก็จะมองอีกมุมอีกอะ หาเรื่องเด็กอะ อืมไอ้ที่หักหลังก็เคยนะ
อืม
บางทีพี่อะเป็นหัวหน้าที่บางที เป็นคนที่จริงใจไง บางทีถ้าเห็นว่า เออ น้องดี น้องน่ารัก เวลามีอะไรก็เล่นเล่าหมดเปลือกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
วันดีคืนดี
อืม
ไอ้เนี่ยหักหลัง หักหลังเลย เรียกว่าหักหลังเจ็บจี๊ดเลยแหละ อืม คือวันดีคืนดี
โดนอะไรมาบ้างอะพี่เล่าได้ไหม <chuckles> เล่าได้ไหม โดนหนักแค่ไหนอยากรู้ เป็นคนอยากรู้
ก็เวลา ก็เวลาเรามีอะไร เราก็จะมาชอบแบบว่า เออ อย่างงู้นอย่างงี้ไง
อืม
มาบ่นด้วยความที่เราเหนื่อยแหละ บางทีเราเจออะไรมาเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
อัน อัน อันนี้สำคัญเลยนะ เป็นบทเรียนพี่ตลอดชีวิตเลย แล้วพี่อยากจะสอนคนอื่น ๆ ด้วย อยากแนะนำคนอื่น ๆ ที่ฟังอยู่ว่า ถึงแม้เราจะเหนื่อยแค่ไหน หรือว่าเราจะโดนข้างบนว่ามาแค่ไหน อย่ามาเล่าเด็ก
อืม
เราต้องมีความเป็นผู้ใหญ่ เราต้องเก็บอารมณ์ให้ได้ เพราะการที่เราเล่าเด็ก อ่า เด็กอาจจะ ถ้าเขารักเราเขาจะพาลเกลียดคนข้างบนไปด้วย
อา
มันก็ไม่ดีอีก อืม
ครับ
หรือถ้าเราเล่าเขา อะ ตอนนี้เขารักกับเราก็จริง แต่วันดีคืนดี
อืม
เขาเปลี่ยนพรรคอะ
อืม
แล้วเนี่ยเขาก็ไปแฉเราหมดเปลือกไง เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรดีเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเกิดอะไรขึ้นนะ ไปเล่าผัวที่บ้านเถอะ
อ้าว ผัว ผัวเราก็เครียดไปด้วยสิพี่
<laughs> แต่อย่างน้อย เขาแบบว่า เออ เขา เรา เรารักกัน อะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะฟังเรา คือยังไงคนที่บ้านยังไงก็เข้าใจเรามากกว่าการที่เราไประบายกับเด็กไง
อืม
ไปคุยกับเด็ก
คือ คือพื้นที่ปลอดภัยอะมันไม่มีจริงใช่ไหมพี่ ถ้าพี่พูดอย่างงี้ มัน มันมันพอจะได้ไหม
เออ
ถ้าเรา สโกป ว่าไอ้พื้นที่ที่มันปลอดภัยที่เราสามารถ
อืม
เอ่อ เปิดเผย ความรู้สึกได้ในที่ทำงานมันเป็นเรื่องน่ากลัวไหมสำหรับหัวหน้าเนี่ย?
สำหรับหัวหน้าเปิดเผยต้องดูขอบเขตว่าเปิดเผยมากแค่ไหน ถ้าเปิดเผยโดยที่ไปเอ่ยชื่อบุคคลที่
อืม
สาม อะ มันก็ไม่ควรอะ เพราะว่าถามว่า
อืม
คือเราอาจจะมองว่ามัน มัน มัน เซฟโซน เนาะ มัน มัน มันรู้สึกว่า เออ น่าจะเพราะเห็นน้องเขามีพฤติกรรมน่ารักกับเราทุกอย่าง อย่างงี้ เราก็ไม่รู้ได้นะอนาคตข้างหน้า เราก็ไม่รู้
ใช่
อืม
อันนี้เรื่อง เรื่องจริงนะ ผมว่าในชีวิตของพวกเราทุกคนมันอยู่ที่ว่าเรา เราจบมันแบบไหนนะ เวลาเราเจอกับปัญหาแบบนี้เนี่ย ผมว่าเจอคล้าย ๆ กับพี่เล็กเลย ก็คือไว้ใจใครนะ เราเป็นคนจริงใจด้วยแหละ ติดนิสัยอะ แล้วผมโดนประจำ เพราะว่า
อืม
เราไม่ ไม่รู้ว่าจำเป็นต้องไปปิดบังเขาทำไม ถ้าเรื่องจริงเราก็พูดหมด ใช่เปล่า พอพูดปุ๊บ อ้าว ตายแล้ว มันเอาเรื่องเนี้ยไปขยายผลต่อ ทำให้เราเสียหาย ไปเติม
อืม
ไปเปลี่ยนเรื่องราวอีก อ้าว กลายเป็นเราดูแย่ไปเลย เออ เนี่ยแล้วพอคน คนได้ยินเรื่องนี้ไปเรื่อย ๆ ก็เชื่อกันเว้ยพี่ว่าเราเป็นแบบนั้นว่ะ พี่เคยเจอไหม เรื่อง เรื่องไม่จริงกลายเป็นทุกคนมองว่าเป็นเรื่องจริงอะ
<chuckles> เออ ถามว่า เอ่อ ถามว่าเคยเจอไหม แหม ทำงานมาจะเป็น สามสิบ ปี มันต้องเจอร้อยแปดพันเก้าเนี่ย เจอไปเยอะไปหมด แล้วบางคนนี่บอกเลยว่าแบบ โอ้โฮ เรื่องที่เราพูดนิดเดียวนะ ยังไม่กลมกล่อมเลย เขาสามารถไปปรุงใส่เกลือ ใส่ชูรส ใส่น้ำตาล
อืม
โอ้โฮ ได้กลมกล่อมเลยอะ อืม
แล้วพี่ไปแก้ข่าวไหม
มันก็เป็น
ถ้าเกิดว่ามีคนไปพูดแบบนั้นน่ะ ไปบอกว่าพี่เป็นอย่างงั้น เป็นอย่างงี้ พี่ทำไง ปล่อยไป หรือว่าจะไปแก้ข่าว หรือจะยังไงดี?
สำหรับคนอื่นพี่ไม่รู้นะ แต่สำหรับพี่ พี่มีความรู้สึกเหนื่อย กับการที่ไปตามแก้ทีละคน
อืม
ทีละคน เหนื่อยอะพี่ถือว่า
ครับ
เอ่อ ฝีเท้าพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน เดี๋ยวก็ค่อยเห็นเองว่าฉันเป็นคนยังไง
อืม
อืม
ถ้าเราพูดอย่างงี้ดีกว่านะพี่ เพราะว่ามีน้อง ๆ ก็หลาย ๆ คนก็อาจจะมีความคิดไม่เหมือนกับ กับเราก็ได้นะ ผมมองว่าถ้าทุกคนมีทางออก มีทางเลือก ก็คุณก็ตัดสินใจตามทางเลือกที่มีก็ได้นะ อย่าง อย่างบางคนบอก อะ ก็แฮปปีดี เอ่อ อาจจะมีปัญหาแค่กับคนคนนี้ แต่โดยรวมในที่ทำงานมันดี มันก็ไม่คุ้มที่จะลาออกถูกเปล่า?
จะไปออกทำไมถ้าอย่างงั้นน่ะ เพราะแค่คนคนเดียว อย่างเงี้ย ใช่ไหม
จริง ๆ ถ้า คือจริง ๆ พี่เคยพูดกับน้องหลายคนเลยที่เวลาเดินเข้ามาเพื่อที่จะออกอะ เอ่อ การที่ออกเนี่ย มัน เหมือนคนยอมแพ้นะ ใน คือ คือถ้าคิดอีกมุมหนึ่งอะ
ครับ
อืม นอกเสียจากว่าคุณไปทำในสิ่งที่คุณรัก นอกเสียจากว่า
อืม
คุณ คุณรู้สึก เฮ้ย ฉันรับไม่ได้จริง ๆ ถ้าอยู่ไปนี่มันเครียด พอยิ่งเครียดแล้ว เออ พี่ พี่ไม่ว่านะ กับการที่น้องที่ปรับตัวไม่ได้เนี่ย ไม่งั้นพี่ไม่อยากให้เขาต้องมาเที่ยว ต้องกินยาอะ หรือว่าเป็นอะไรที่ ที่ต้องไปพบจิตแพทย์อะ อันนี้ อันนี้เป็น
โอ้
เป็น เป็นห่วงจริง หลายคนเนี่ยโดยทั่วไปนี่เครียดในเรื่องของงานเนี่ย ไม่อยากจะบอกเลยพี่ก็ไปเรียนเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาไปเรียนเรื่อง
ครับ
counselor อีกแล้ว อืม
ครับ
เรื่องการบำบัดให้คำปรึกษา อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคือบังเอิญชอบ ชอบสิ่งนี้ คืออยาก อยากที่ว่าจะช่วยอะ บางทีไม่อยากให้เขาเครียด เพราะว่าตอนนี้คนก็เครียดเยอะหาทางออกไม่ได้
อืม
แค่เราฟังเป็นที่ระบายเขาก็โอเคแล้ว
อืม มันอาจจะเป็นไปได้นะพี่ที่คนมันฟังน้อยลง เพราะว่าทุกคนเน้นแต่จะเอาผลลัพธ์เปล่า?
เอ่อ ถามว่าเข้าใจว่าบางครั้งเนี่ยองค์กรต้องการผลลัพธ์ อืม ต้องการผลลัพธ์อะไรก็แบบว่า เอ่อ เป้า เป้า ยอดอะไรทั้งหลายแหละ แต่ในขณะเดียวกันก็มัน การที่อยาก ตอนนี้เขาชอบพูดคำว่ายั่งยืนเนาะ การที่จะทำอะไรให้มันยั่งยืนเนี่ย
อืม
ต้องหันหน้ามาคุยกัน ต้องฟังซึ่งกันและกัน
อืม
มันจะได้ยั่งยืน เพราะว่ามัน มันจะทำให้ทุกคนน่ะมีความสุขไง ไม่ใช่ตื่นมาก็
ครับ
โอ้ อะไรก็ไม่รู้ เร่งรีบหรืออะไรไปหมด บางครั้งเราก็ต้องช้าลงบ้าง
อืม
แต่ช้าแบบมีสติ แล้วเดี๋ยวมันก็จะไปอย่างสวยงาม
อืม อืม เอ๊ะ แล้วเราจะทำยังไงนะ ดูเหมือนมันเป็น concept มาก ๆ เลยอะพี่ เราอยู่ท่ามกลางมีทั้งหัวหน้า แล้วก็เป็นหัวหน้า แล้วก็มีลูกน้อง เออ แล้วอะไรก็เรา คน ใช่ไหม ลูกน้องมาก็มาที่เรา หัวหน้าก็อยู่ อะไรก็เราอีก อย่างเงี้ย เออ มันก็มีโอกาสที่คนมันจะหลุด สติหลุดได้อะ พี่เล็กผ่านตรงนี้ได้ยังไง?
อา นายก็อย่างหนึ่ง ลูกน้องก็อย่างหนึ่ง อืม
อา
ต้องถามเหตุผลนะพี่ว่า อืม ที่นายต้องการ
ถามใครอะ
ถามนายไง
ถามใครอะ
อา เดี๋ยวถ้าสมมุติว่า นายมาบอกว่าอยากได้แบบนี้ อืม น้องก็อีกมุมหนึ่ง "อุ๊ย ทำไม่ได้หรอก" แต่เราอยู่ตรงกลาง เพราะนั้นมันต้องเดินเข้าหากัน ต้องบอกให้เขารู้ว่า ถ้าคุณทำแล้วได้ประโยชน์อะไร หากนายสั่งมานะ แต่ถ้าบาง
อืม
บางอย่าง เอ่อ มาคุยกับน้องแล้ว น้องเกิดแบบมีเหตุผลหรืออะไรที่ดีกว่า เราก็ต้องเป็นตัวกลางอีกอะ
อืม
ต้องไปชงอะ ต้องไปกระตุกนายอะ เออ เนี่ย
อ๋อ มันเหมือนกับว่าเราต้อง
เหมือนเหมือน
เราต้องบาลันซ์ใช่ไหม อย่างงั้นน่ะ?
ถูกต้อง ต้องบาลันซ์อยู่ เอช อาร์ เนี่ย ถามว่าเป็น เป็น เอช อาร์ ใคร ๆ ก็เป็นได้ แต่เป็น เอช อาร์ ที่ ที่ ที่ให้ทุกคนยอมรับได้เนี่ย มันค่อนข้างที่ต้องอาศัย เอ่อ ทักษะหรือเทคนิคหลาย ๆ อย่างนะพี่ว่า
อืม จริง ๆ ใช่ แล้วตอนนี้ยิ่งโจทย์หลักที่เราคุยกันในตอนที่แล้วเนาะ คนก็มอง เอช อาร์ เป็นศัตรูเสียมากกว่าเป็น พาร์ตเนอร์ นะ
อืม
ผมก็เลยคิดว่า ถ้า ถ้าคนได้มาฟังพี่เล็กบ้างเนาะ ก็ฝั่งคนที่ไม่ได้เป็น เอช อาร์ ก็อาจจะเข้าใจ เอช อาร์ มากขึ้นก็ได้
พี่ พี่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย เด็ก ๆ ส่วนใหญ่เขาก็ เอ่อ น่าจะมีความคิดที่เข้าใจในมุมของเรานะว่า เอ๊ะ เอ่อ เราก็เป็นตัวกลางอะ ลำบากใจในบางเรื่อง
อืม
อืม เพราะบางครั้งเราก็ทำไม่ได้ แต่ว่าใน คือล่าสุดที่พี่อยู่ในที่ทำงานเนี่ย พี่บอกเลยว่า นายพี่เนี่ยโคตรน่ารักเลย ชอบที่จะ เอช อาร์ ลงข้างล่าง เข้าถึงพนักงาน
อืม
เพื่อที่จะได้รู้ว่าเด็ก ๆ คิดอะไรอยู่
อืม
เราจะได้มา handle ได้ เพราะบางครั้งเนี่ยข้างบนเขาก็อยากได้อีกมุมหนึ่ง แต่เขาก็ต้อง เขา ในมุมหนึ่งเขายังมีความ เอ่อ ใส่ใจ คือพี่ พี่ยอมรับเลยว่านายพี่ท่านเนี้ยใส่ใจพนักงานมาก ใส่ใจแล้วก็แคร์ในความรู้สึกว่า ว่าเป็นยังไง
แหม เดี๋ยวมีคนอยากรู้นะ ที่ไหนครับ จะได้ไปสมัครงาน ก็ไม่ใช่ทุกคนนะพี่ที่โชคดีที่จะได้เจ้านายดี
อืม อืม
ๆ ใช่ไหม แม้กระทั่งในช่วงชีวิตเรา มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะมีเจ้านายดีทุกคนถูกไหมครับ แล้วผมว่ามันก็จริงด้วย ก็คือเหมือนกับลูกน้องเหมือนกันน่ะ เราก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะมีลูกน้องดีทุกช่วงเวลา แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะมีลูกน้องไม่ดีทุกช่วงเวลาเช่นกัน ถ้า ถ้าถามถึงประสบการณ์ของพี่เนี่ย คำจำกัดความของหัวหน้าที่ดีในการบริหารจัดการลูกน้องอะ เราควรจะต้องเป็นยังไง?
หัวหน้าที่ดีในการบริหารจัดการลูกน้อง
โดยมีเงื่อนไขว่าต้องไม่เครียด <laughs> ต้องไม่เครียดด้วย ทำยังไงดี?
ถ้าในมุมของพี่เองเนี่ย นั่นคือ หัวหน้าที่ดีต้องฟังค่ะ ต้องฟัง อันนี้สำคัญมากเลย เพราะถ้าคุณไม่ฟังอะไรเลยอะ คุณก็ไม่มีวันรู้ได้หรอกว่าเด็กเขาคิดอะไรอยู่ คุณจะเอา จะเอาท่าเดียวเนี่ย มันไม่ได้ พอฟังปุ๊บเราจะได้รู้ไง เพราะพี่เชื่อว่าพื้นฐานของคนแต่ละคนเนี่ย ทุกคนเกิดมา พี่ว่าจริง ๆ แล้วมนุษย์ทุกคนน่ะมีจิตใจดี เพียงแต่ว่าที่เขาไม่ดีอะ
ครับ
เพราะเขาเจอสถานการณ์บางอย่าง เขาเจอเหตุการณ์บางอย่างที่บีบบังคับเขา เขาเลยต้องทำอย่างนั้น อืม เพราะนั้นเราต้องเข้าใจ แล้วก็ต้องฟังเขาเหมือนที่พี่บอกว่า เฮ้ย บางคนเขาไม่ตั้งใจที่จะทำแบบนี้หรอก แต่ในอดีตเขามีปม เนี่ย เขา เขามีปม อันเนี้ย ถ้าสมมุติว่าเรา เราฟังแล้วเราเข้าใจเขาเนี่ย
ครับ
เรา เราก็จะอยู่กับเขาได้ เพราะเราพัฒนาเขาได้ถูก
อืม
ว่าเขาควรที่จะปรับตรงไหน
อา กลับมาที่มุมของ ของพี่เล็กบ้าง ในฐานะที่เราก็เป็นคนคนหนึ่งในโลกของการทำงานเนาะ มันก็มีใช่ไหมช่วงที่เราอะมืดแปดด้าน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในที่ทำงาน หรือปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เออ พี่แก้ปัญหายังไงเวลาพี่อับจนปัญญาจริง ๆ หมดหนทางจริง ๆ เนี่ย หาทางรอดยังไงดี?
คนส่วนใหญ่เวลาเจอวิกฤต หรือเจออะไรแบบเลวร้าย อะไรอย่างเงี้ย จะตีโพยตีพายก่อน
ครับ
จะตีโพยตีพายก่อน
อืม
บางทีเนี่ย อาจจะโทษคนอื่นไว้ก่อนแหละ แต่ว่าสำหรับพี่เองถ้าเจอแบบนี้นะ โวยวายไปก็เปล่าประโยชน์ พี่จะไปหาที่ที่ไม่มีผู้คนเดินพลุกพล่านนะ แค่แวบเดียวเท่านั้นเอง
อืม
หาเพื่อหายใจแบบเหมือนทำตัวนิ่ง ๆ หายใจยาว หายใจเข้ายาว ๆ หายใจออกยาว ๆ อะ แล้วเสร็จแล้ว เพื่อ เพื่อที่จะดึงให้เรากลับมามีสติให้ใจเย็นมากขึ้นน่ะ แล้ว เอ่อ ถัดไปเนี่ยพอเรานิ่งแล้วเนี่ย พี่ก็จะคิดแล้วว่า เอ๊ะ ร เรา เรารับมือได้ไหม ถ้าเราทำคนเดียว ถ้าไม่ได้ใครช่วยเราได้บ้าง พี่ลิสต์มาเลย
ครับ
หนึ่ง คน สอง คน อะอย่างน้อย
อืม
สอง คนต้องลิสต์มาใครช่วยเราได้บ้าง อ่า นับว่าที่ผ่านมาเนี่ย คือพี่อาจจะมีดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์เนาะ ถึงจะเจออะไรก็แล้วแต่
อืม
พอเราลิสต์ชื่อปุ๊บ เราขอความช่วยเหลือ ส่วนใหญ่เรามักจะได้
ครับ โอ้โฮ นี่เป็น เป็น concept ที่ดีมากเลยเนาะ ก็คือในช่วงชีวิตที่มันวุ่นวายมาก เออ นิ่งเรียกสติ แล้วก็ถ้าเราทำ จริง ๆ อย่าเรียกว่าทำบุญนะพี่นะ ผมว่าพี่ก็ เอ่อ ด้วยความเป็นคนที่ใจเย็น nice แล้วก็รักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้หลักผู้ใหญ่ เพื่อนร่วมงาน แน่นอนมันต้องมีตัวช่วยมากกว่าผมแน่นอน <laughs> นี่ผมเปรียบเทียบกับตัวเองนะ เพราะผมเป็นคนอาจจะมีความตรงข้ามกับพี่เล็ก
<chuckles>
เพราะผมเป็นพวกดุดัน บู๊ล้างผลาญนะ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าไม่มี
อืม
ไม่มี เอ่อ เน็ตเวิร์ก หรือว่าคนที่ช่วยเราได้นั่นเองนะ นั่น นั่นแสดงว่าเวลา เวลาชีวิตเราคน อย่างที่พี่เล็กเล่าเนาะ ก็ มันก็ไม่ได้หมายความว่าเรามืดแปดด้านจริง ๆ เนาะ
คือทุกสิ่งทุกอย่างพี่ว่า โลกนี้เขามีไม้คู่กันน่ะ มีปัญหาก็ต้องมีทางออก มันคงไม่น่าที่จะมีอะไรแบบมืดสุด
อืม
ๆ จนไม่มีทางออกเลยอะ เพียงแต่ที่เราคิดว่าไม่มีทางออกอะ เพราะใจเราไม่นิ่งไง
อืม นี่ไง
ใจเราไม่นิ่ง เราไม่รู้ว่า เอ๊ะ ใครจะช่วยเราได้บ้าง อืม พอใจเรานิ่งแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีสติอะ
อืม
ค่อยกลับมาตั้งหลัก
อะไรทำให้พี่ พี่เล็กสามารถคิดแบบนี้ได้อะ?
เป็นเพราะว่าพี่อะอยู่ บอกแล้วอาชีพที่พี่ทำตอนแรก ถึงแม้ว่ามันไม่ใช่อาชีพที่พี่
อืม
เฮ้ย มี passion อยากที่จะทำ พี่ว่าอาชีพพยาบาลเนี่ยทำให้พี่เจออะไรเยอะ
ครับ อืม
อืม อาชีพเนี้ยทำให้พี่อะมีส่วนใจเย็นมากขึ้น
อืม
เพราะว่าคนที่เป็นพยาบาลน่ะ จะเจอ เอ่ อ ชีวิตของเราเนาะ จะเจอทั้ง เขาเจ็บหนัก
ครับ
จนกระทั่งเจอความเศร้าโศกเสียใจ เพราะเนื่องจากว่าคนที่มาโรงบาลเนี่ย
อืม
คงไม่มีใครยิ้มหรือว่าแฮปปีมา มันในการที่เราอยู่ในอาชีพนี้นาน ๆ มันก็ส่งผลให้เราอะมีความ มีความใจเย็นขึ้น เพราะเราเห็นว่า
อืม
เฮ้ย ชีวิตเกิดเรามาเกิด เห็นตั้งแต่เด็กแรกเกิด
ครับ
เกิด แก่ เจ็บ ตาย ตายก็เห็นมาแล้ว เห็นคนร้องไห้ฟูมฟักฟูมฟาย อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเกิดมีความรู้สึกว่า
อืม
เฮ้ย จิตมันมีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันก็ต้อง ต้องรู้สึกแบบ เอ่อ
อืม
นิ่งแล้วก็ใจเย็นลง
นี่นะครับ เรื่องราวของตอนนี้ถ้าเกิดเราฟังกันมาตั้ง ตั้งแต่ต้นจนถึงวินาทีนี้นะ ผมก็อยากจะย้ำเหมือนเดิมนะ เหมือนตอนแรกที่เราคุยว่า ผมเห็นด้วยกับพี่เล็กว่าอาชีพที่เราทำน่ะ หรือว่าแม้กระทั่งสิ่งที่เราเรียนตอนเรียนในรั้วโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยอะ มันอาจจะเป็นเส้นทางที่เราอาจจะไม่ชอบ หรือเรามารู้ระหว่างทางว่าเราไม่ชอบเงี้ย แต่มันไม่ได้เสียหายนะ มันไม่ได้เสียหายอะไรเลย ถ้าเรารู้จักใช้ประโยชน์เก็บเกี่ยวจากสิ่งที่เราผ่านมาเหมือนชีวิตของพี่เล็กนี่แหละ อาชีพพยาบาลทำให้พี่เล็กเข้าใจคนได้มากแล้วก็ลึกกว่าอาชีพทั่วๆไปนะครับ เนี่ยผมว่ามันเป็นต้นทุนชีวิต ซึ่งผมไม่อยากให้พวกเราดูแคลนประสบการณ์ของตัวเอง หรือว่าอาชีพที่ตัวเองทำอยู่แล้วตัวเองไม่ชอบนะครับ แต่ควรจะต้องหันหาสิ่งที่ตัวเองชอบดีกว่า แล้วมาดูว่าสิ่งที่เรามีอยู่แล้วก็ผ่านมาแล้วเนี่ย มันเป็นต้นทุนที่เป็นบันไดให้เราไปต่อได้หรือเปล่านะครับ วันนี้ผมสรุปสิ่งที่ได้จากพี่เล็กออกมาเป็นเล็กโมเดลนะครับ แอล อี เค โมเดลนะครับ เราเอาหลักการของพี่เล็กไปใช้ได้ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในบทบาทหัวหน้าก็ได้นะครับ แต่สามตัวนี้คืออะไร ตัวแรกก็คือ L ก็คือ listen คุณต้องฟังอ่ะ คุณจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่าคนเขาชอบอะไร เกลียดอะไร หรือไม่พอใจเรื่องอะไร ถ้าคุณไม่ฟัง และตลอดเวลาพี่เล็กก็ย้ำเรื่องนี้มาตลอดว่า แกเป็นนักฟังที่ดีนะครับ ตัวถัดมาคือตัว E empathy ใจเขาใจเราเนาะ อาชีพพยาบาลนะ เป็นอาชีพที่ผมคิดว่ามีตรงนี้เยอะมากเลย เพราะด้วยอาชีพนึกถึงใจเขาใจเราของผู้ป่วย คุณพ่อคุณแม่ที่ต้องพาลูกมาหาหมอใช่ไหม และเนี่ยสิ่งที่พี่เล็กเอามาใช้โดยตัวเองไม่รู้ตัว จากอาชีพที่เคยทำแล้วมาใช้กับงานบุคคลนะครับ และตัวสุดท้ายสำคัญมากเลย ถ้าคุณฟังเขาได้ เข้าใจเขาด้วย แล้วรู้ด้วยว่าเขารู้สึกยังไง เข้าใจหัวอกเขา เพราะเราเคยอยู่ตรงนั้นมาก่อนนะครับ ตัวสุดท้ายคือตัว K K ก็คือ know what you can support them คุณก็จะรู้ว่าคุณจะ support คนตรงหน้าคุณยังไง และการ support นั้นมันก็จะมีความหมายมากยิ่งขึ้น เพราะคุณเข้าใจเขาผ่านการฟังนั่นเอง นี่คือบทสรุปจากพี่เล็กของเรานั่นเองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่เล็กมากนะฮะ ที่มาร่วมรายการของเรานะฮะ แล้วก็ทั้งสองตอนนี้ผมว่าถ้าได้ดูตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ตอนแรกจนถึงวันนี้ ผมว่าคุณเต็มอิ่ม และได้คำตอบหลายเรื่องมากมายกับชีวิตเราได้แน่นอนนะครับ เอาไปประยุกต์ใช้ได้แน่นอน เดี๋ยวในโอกาสหน้านะครับ ติดตามรายการ The Practical Zoomtopia Podcast ตอนต่อไปกันได้ ผมจะพาแขกรับเชิญคนไหนมานะครับ ติดตามกันได้ในตอนต่อไป วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
The Practical Zoomtopia Podcast. The people stories for your life.